แล้ววันนี้โยมมาจากไหนกันจ๊ะเนี่ย
ลาดพร้าว101ค่ะ
ลาดพร้าว101โอมาครั้งที่สี่
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นอะไรมากันล่ะ
เป็นมะเร็งค่ะ
มะเร็ง
ไปโรงพยาบาลไปตรวจแล้วเขาบอกว่าเป็นไซนัส
โอ้
ไซนัสเลือดออกเลือดออกแล้วก็เขาก็ไม่ทำอะไรให้กลับบ้านเอายาพาราให้กิน
เออ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็ไปเป็นปีเลยปีจะ 2 ปีอ่ะ
อืม
2 ปีนู่นแหละ
หลวงพ่อ
อืมอืมถึงจะรู้
เขาก็ไม่ทำอะไรให้จน
ถึงจะรู้ถึงจะรู้ว่าเป็นอ่ะนะปีสองปี
จะ เป็นไซนัสตลอด
อืมอืม
เลือดออกก็โทรเรียกลูก
อืมอืม
เขาถามว่า เลือดออกแล้วแล้วหยุดเองหรือเปล่าผมบอกก็หยุดเองโอ้ยงั้นไม่เป็นไร
อืม อืม อืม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 
ว่า จนแม่บ้านผมเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้วเขาดู
อืมอืม
เขาก็บอกให้ลูกสาวพาไปโรงพยาบาลตำรวจ
อืมอืมอืม
ไปเข้าอุโมงค์ดูซิ
อืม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 
นั่นแหละถึงรู้
ถึงรู้ว่าเป็นมะเร็งมะเร็งโพรงจมูก
ใช่ขั้นที่ 3
เป็นมะเร็งเขาบอกว่าในโพรงจมูกเนี่ย
โอ้แล้วก็แล้วหมอเขารักษาให้ไหมโยมนะ
ยังไม่รักษาเพราะว่า
ยัง
อ๋อ
นัด แล้วก็พอดีลูกสาวเปิด YouTube ด
อ่า อ๋ออ๋อูดูคลิปดูคลิป
ก็มาเจอของ
จ้าดู
เออเออ
หลวงพ่อ
คลิป
เออ
เนี่ย
เขาก็
แล้วกินยามาสี่หม้อแล้วดีขึ้นไหมตอนนี้เลือดยัง
3 หม้อครับ
เลือดยังออกอยู่ไหม
อันเนี้ย4
เลือดยังออกอยู่ไหม
ก็ทาสมมติปวดหัวก็มีเหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่หนักเหมือนแต่ก่อนไม่
ใช่ไม่หนักเหมือนแต่ก่อนแล้วจมูกเนี่ยมันจะไม่คัด
หาย หายใจโล่งแล้ว
ใช่ให้ใจก็ค่อยชั่วขึ้น
อ่า เลือดฝาดก็ดีขึ้น
เนี่ย
กินข้าวได้ดีนอนหลับดีไหมถ่ายปกติดีไหม
ข้าวได้ หม้อแรกที่มาที่แรกกินข้าวไม่ได้ค่ะ
เอา
กินได้แต่ข้าวต้ม
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ท่านแกก็ฝืนก็กินยาหลวงพ่ออ่ะกินไม่ได้
อ่า อืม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 
ก็เลยแคปซูลนะกินแล้วก็อ้วก
อืมอืมอืม
กินแล้วอ้วกออกมาเลย
อืมอืมอืม
ก็เลยบอกเอางี้ละกันให้ถอดแคปซูลออกแล้วก็เอายาละลาย
อืมอืม อืมอืมอืม
ละลายกับน้ำอ่ะ
ก็กินมาทุกวันเนี้ยค่ะ
อ๋อจะต้องลองกินแบบไม่ต้องละลายน้ำดูเดี๋ยวค่อยๆกินดู เราอย่าไป anti นะอย่าไป anti คือเราเหมือนกลืนข้าวกลืนอาหารอ่ะทำใจว่างๆคืนนะมันถึงจะลงได้มันหลายคนเหมือนกันที่กินไม่ได้เพราะของเราเม็ดมันใหญ่
จ้ะ จ้ะ
นะก็กินยาเก่งๆโอ้
ก็เลยถอดแคปซูลแล้วให้แกกิน
นี่แสดงว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะสามหม้อนะ
จ้ะ
แต่ถอดแคปซูลก็ทานได้นะครับ
อ๋อได้ถ้ากินได้ก็ถอดเลยไม่เป็นไร
ใช่
แต่มันขมแค่นั้นเอง
มันก็ถ้าเรากินกินไปมันก็ชิน
เชนเชนเชน
ใช่
แล้วตอนนี้จมูกอะไรก็ไม่คัดแล้ว
และนี่
ก็ไม่คัด
อ่า
ก็
ไม่
เลือด
มีบ้างนิดหน่อย
งั้นละ มีนิดหน่อย
เลือดฝาดแต่ก่อนคัดทั้งวันทั้งเดือน
ใช่ค่ะ
ใช่
เลยเนี่ย
เย็นมานี่เอาแล้วหายใจ
ตรงเนี้ยบวม
อ่า
ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย
โอ้อ๋อบวมโอ้แสดงว่าเข้าต่อมน้ำเหลืองด้วย
ใช่
อ่าโอ้โหนี่
อันนี้บวม
ไม่ใช่เบาๆนะเนี่
นี่ยุบหมด
แล้ว
ยโรค
แล้ว
หมอบอกว่า
หนักนะ
เป็นระยะที่สาม
ที่สามก็จะที่สี่ที่สี่ก็แพร่กระจายแล้ว
แล้วก็
มันก็จะไปตับไปปอดอันนี้อันตรงนี้ก็ยุบลงแล้วใช่ไหมนะ
ยุบแล้วค่ะ
ครับยุบแล้วที่แรก้ค่อยเลยอ่ะ
โอ <laughs> ตรงนี้ก็ยุบ
ใช่
ใช่
เออนั่นนั่นนั่น
วันที่20อ่ะหมอก็ให้ไปฉายแสง
อันนั้นแหละยอมยอมอย่า ยอมอย่าหูแว่วยอม ไม่ถ้าไปฉายก็แค่นั้นแหละยอมเพราะฉะนั้นสายละ
แกไม่ยอมไปแกบอกจะกินยาหลวงพ่ออย่างเดียว
สาย นั่นแหละนั่น เอาเถอะนามันดีขนาดนี้ยอมจะไปหูแว่ว
จ้ะ
หลายๆคนนะยอมนะฉันสงสารเหมือนกันก็คือก็โอเคก็คือคนป่วยก็อยากหาย เนี่ยกินยามาอย่างโยมเนี่ยกินดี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 พอเสร็จแล้วหมอให้ไป คีโมไปอะไรต่ออะไรไม่ได้กลับมาก็ตายก็มีนะ
ใช
ก็คือถ้าเรารักษาว่าดีแล้วเนี่ยโยมก็กินให้มันตลอดเดี๋ยวมันดี
่ ใช่แล้ว
อ่าอ่า
เราเลื่อมใสศรัทธาไหนก็กินอย่างนั้นไปเลยไม่ใช่
แกไม่ยอมไปลูกก็เครียดบอกพ่อลองไปรักษาสองทางไม่เอา
ยาฉันไม่ ยาฉันไม่ใช่ยาไสยศาสตร์นะโยมเป็น
ไอ้หมอ
จ้า
ยาพุทธศาสตร์นะ
ไอ้พวกเนี้ยมันมีแต่ยาเคมีบำบัด
จ้านั่นแหละ
มันไม่ใช่ยารักษา
นี่แหละ
เขาบอกผมนะ เดี๋ยวไปเขาก็ฉายแสง
อืมอืมอืม
แล้วก็ให้คีโม
อืมอืม
เดี๋ยวก็หายแล้วเขาบอก
นั่นแหละมันไม่อย่างนั้นนั่นเด็ก
แต่ไอ้คนแถวบ้านผมอะ
อ่า
อายุก็พอๆกับผมนี่แหละ
ไปเฝ้ารากมะม่วงกันหมดแล้ว
ลูกเขาก็ ลูกเขาก็พาส่งโรงพยาบาล
<laughs> อ่าอ่าอ่า
มันเขาจะฉายแสง12 ครั้งละมั้ง
อ่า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 
พอฉายไปฉายมาเจ็บคอกินอะไรไม่ได้
อ่าอ่า
มันก็เจาะคอ
อ่าเจ้าก่อนนั่นน่ะนั่นน่ะอย่างนั้น
พอเจาะคอก็เอาอาหารเหลวอะใส่สังสายยางให้กิน
นั่นเลยนั่นเลยนั่นแหละ
แล้วทีนี้มันทนไม่ไหวมันก็เขียนหนังสือเลยพูดไม่ได้
อ่าอ่า
ว่าขอกลับบ้าน
อ่าอ่า
ไม่ให้กลับก็จะหนีกลับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็มาอยู่บ้านได้เดือนนึงมั้ง
อ่าอ่า
ก็กลับบ้านเก่า
นะครับบ้านเก่าอย่างนั้นแหละโยมคือ คือมันก็จะเป็นไอ้เรียกว่าสูตรสำเร็จเลยก็คือเจาะคอเจาะอะไรเนี่ยนะอย่างกับโยมถ้าไปงั้นโยมก็ต้องโดนเจาะคอ
ใช่ ก็โดนอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัว
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมยาไทยเราดีเราอันหนึ่งเดียวในโลกนะโยมยาไทยเนี่ยคือโยมไม่ต้องเชื่อฉันหรอกว่า
ใช่ ไม่มีที่ไหนนะ
ไม่ต้องเชื่อฉันว่าหายไม่หายนะไปดูในคลิปดูในอะไรต่ออะไรที่มันมีอยู่นั่นน่ะนะก็จะบอกเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาก็ลองด้วยตัวเองเขาก็ดีขึ้นกินข้าวได้จากกินข้าวไม่ได้เขากินได้หมดเลย
อืมอืม จ้ะจ้ะ จ้ะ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  คนนั่งยืนยันนี่ไม่รู้กี่พันคนนะโยมในคลิปอ่ะเขาพร้อมที่จะยืนยันอ่ะ
และขับถ่ายก็ปกติ
จะโยมชื่ออะไรจ๊ะนะ
สงบครับ
แล้วก็เบอร์โทรเบอร์อะไรโยมนะ
เบอร์โทรตอนเตอร์
เบอร์โทร
หนูเบอร์อะไร
เบอร์โทรลูก 083 892 7369
แล้วเบอร์หนูหรือเบอร์พ่อ
เบอร์แม่
เออจะเป็นเบอร์หนูนะบางทีโทรไปนี่พวกบอกว่าโอ้โหไม่ได้หลับได้นอนเลยบางที นั่นแหละแต่ว่าเสร็จแล้วถ้าไม่งั้นก็ โยมก็บอกมาก็แล้วกันว่าให้ลบอ่ะนะเพราะว่าคนป่วยมันเยอะแต่ถ้าเราตอบเขาได้ก็เป็นบุญโยมเป็นบุญ
ใช่
เขาจะ
ให้เรา
ใช่
อยู่แยกอีกบ้านหนึ่งไงคะแต่แม่เขาจะอยู่กับพ่อ
จ้าจ้า จ้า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 โชคดีนะโยมนะโชคดีนะ
แล้วทานอะไรได้มั่งคะ
ก็ตามที่หมอสั่งนั่นแหละที่บนศาลานั่นแหละ
เออที่
หมอเขาบอกหมดอะโยมไอ้ตรงโน้นเขาบอกหมดอะแล้วไอ้น้ำเอนไซม์นะโยมเอาไปด้วยนะเอนไซม์ดีมากๆเลยละเอนไซม์
จะ
มันเป็นยาของพระพุทธเจ้านะเขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่าน้ำยาดองด้วยน้ำมูดเน่านั่นแหละแต่จริงๆแล้วก็คือน้ำเอนไซม์เนี่ยแหละโยม อันนี้หมักแบบอะไรนะหมักแบบเอาสมุนไพรล้วนๆเลยสมัครไว้ตั้ง300ถังนั่นนะโยมหมักมา20ปีอ่ะ20ปีเป็นสมุนไพร108นะหมัก แล้วก็จะเป็นน้ำเอนไซม์นะเอาไปหยด
อ๋อต้องเอาไปต่างหากใช่ไหมคะ
เอาไปหยดมันเขาจะจัดให้โยมเขาจะจัดให้เอาไปหยดในน้ำเนี่ยโยมหยดเข้าไปหยดเข้าไปเนี่ยแล้วก็กินเนี่ย เสร็จแล้วแต่ฉันได้ freeze dry spray dry สมุนไพรจาก100 โลเนี่ยให้เหลือแค่โลเดียวเนี่ยผสมไปด้วยแค่หัวไม่ขีดกินยังเมาเลยยาฉันนะ ใส่เข้าไปโอ้โหดีมากเลย
โอ้ยตอนแรกกินยาเมา
เมา
เมามาก
<laughs>
แล้วเอาไอ้นี่40ไปดองด้วยโอ้โห
นั่นแหละมันก็ต้องกินอ่ะโยม
จ้ะ
รอดตายเพราะยาดองเหล้าทั้งนั้นแหละจ้ะเพราะว่าไอ้คนเขาก็ถามบอกว่าทำไมต้องใช้ยาดองเหล้ามันสูตรนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
น่ามันสูตรนี้
อ๋อ
ผมเชื่อ
เพราะยาดองเหล้าเนี่ยมันจะไปทำลายเนื้องอกนะโยมนะอ้าวที่งอกนะโยมตรงนี้ตรงนี้มันก็ยกเห็นมาละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าอันตรายฉันไม่ให้หรอกโยม
จ้ะ
30 ปีที่ฉันรักษามาเนี่ยคนป่วยตลอดมาเนี่ยไม่เคยมีใครเป็นอันตรายสักคนนึงนะ
ค่ะค่ะ
พระก็ต้องกินโยมเพราะว่ามันเป็นยาเนาะอ้าวถ้าอย่างนั้นก็
จ้ะ
ดีใจด้วยนะโยมนะอันนี้ก็คือ
จ้า
บอกญาติโยมนะว่าโยมมากันนะวันนี้นะวันที่23เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยถ้ายังไงก็ไปถามโยมดูได้นะโทรถามดูได้ว่าจริงไหมหายจริงไหมดีขึ้นจริงไหม
24 วันนี้
จ้ะ
แบบเปิดเผยนะโยมเนาะ
จ้ะจ้ะ
เราได้ยาอย่างเนี่ย
ยังเดี๋ยวไม่เอา
ได้
เอาอย่างเอาเดี๋ยวเขาจัดให้เองน้ำเอนไซม์ที่ว่าจ้ะ
ต้องบอกเขาใช่ไหมคะ
บอกเขาด้วยก็ได้จ้ะ จัดเอนไซม์ด้วยนะจ้ะจ้ะ อ้าว เจริญสุขสวัสดีนะจะเอามานี่มาได้เป่าหัวหน่อยมั้ย
อ่า
จ้ะ จ้ะ
จับมีดไปมีดหลวงพ่อเดิม อิติสุขโตระหังพุทโธนโมพุทธายานามาปะทะอสังวิสุโรปุสะปุภาอุอากาสาสลิโภคานามาสโยเงินทองไหลมานาชาลีติ ข้อวันข้อเดือนข้อปีข้อนามถูกกระทำย่ำยีคุณผีคุณคนโรคภัยไข้เจ็บจงมารายหายสิ้นไปนามาปะทานโมพุทธายะสัจจะสัจจังอธิฐามิหาย หายหายไปหายไป
สาธุ
อ่ะจ้ะ